หนูพานวิเศษศิลป์สิเริ่มทำการแสดง
สวัสดีนะคะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ที่หลัง
นะครับผม
เวทีหนูพานวิเศษศิลป์นะคะ
กา เป็นธรรมเนียมนะครับผมก็ต้องมีนะครับผู้นำนะครับของชุมชนผู้นำหมู่บ้าน
กำลังจะทำการแสดงพี่น้อง พระเอกนางเอกก็เตรียมความพร้อมนะคะ ตอนนี้
นะครับขึ้นมากล่าวเปิดงานนะครับเป็นเกียรติในงานเป็นเกียรติให้ลูกให้หลานหนูพานวิเศษศิลป์นะครับช่วงนี้ก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับทางด้านของคุณพ่อกำนัน
โอ
นะครับคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับฝ่าย
้ แต่ละคน
ปกครองเฮานะครับผมขึ้นมากล่าวเปิดงานนะครับ เป็นเกียรติกับลูกกับหลานหนูพานวิเศษศิลป์นะครับถ้าหากว่านะครับทางด้านของ ทีมฝ่ายปกครองเฮาครับคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่ผู้ซอยพร้อมแล้วขออนุญาตนะครับเด้อเรียนเชิญขึ้นมา
ตอนนี้ก็กำลังเอ่อ ทำการแสดงนะครับพี่น้องอยู่ที่สำนักงานหนูพานวิเศษศิลป์นะคะ
เราเปิดงานเป็นเกียรติให้ลูกให้หลานทางหนูพานวิเศษศิลป์ครับเรียนเชิญครับ
ภูมิใจกับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลย
เข้ามาทางด้านหลังได้เด้อนะครับผม
มาดู หลังเวที
เออมารับเอา ไมโครโฟนอยู่ทางที่ละทางหลังที่ละมาเบิ่งลูกเบิ่งเต่าทางหลัง นะครับ ครับมือนี้นะครับทางด้านของผู้นำชุมชนเฮานะครับฝ่ายปกครองนะครับผม ท่านกำนันสำรองมนตรีเฮานะครับได้นำทีมงานนะครับฝ่ายปกครองนะครับมาดูแล
อันนี้ก็เบื้องหลังการแสดงนะคะอยู่ที่หลังเวทีนะคะ
ความเรียบร้อยนะครับมาดูแลความสงบมาให้กำลังแรงใจกับลูกกับหลานหนูพานวิเศษศิลป์ครับเป็นโอกาสดีนะครับ เอาพ่อแม่ยืนอยู่เรื่องเวทีคุณพ่อน้อมาเลยเนาะ แล้วก็
<laughs>
คุณพ่อผู้นำหมู่บ้านครับคุณพ่อผู้ใหญ่ดอกเก่านะครับยืนรูปล้อเธอเลยอยู่เรื่องเวทีผู้เว่าแล้วเว่าถ่ายอยู่ทางล่างเลย เอาครับรับไมโครโฟนไปก่อนมูเลยครับขอบคุณครับเสียงปรบมือส่วนๆต้อนรับนะครับผู้นำหมู่บ้านเฮาคุณพ่อดงพ่อเก่าครับผม
นี่นะคะภูมิใจ
ขอบพระคุณอาจารย์โจ นะครับ พี่น้อง ทางน้องตูมนะครับขอบพระคุณพี่น้องทาง ทีมงาน หนูพานวิเศษศิลป์นะครับวันนี้ หาเมื่อคืนพ่อไปท่านกำนัน ว้าว ไปอยู่ทางนี้ครับ เวทีเพิ่นกว้างเวทีเพิ่นใหญ่ครับเฮ็ดไม่ ให้พี่น้องเข้าได้มาครับวันนี้ บ้านหนองบัวน้อยเนาะได้มีโอกาสได้ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเฮา หลายท่านหลายคนจากทั่วทุกสารทิศนะครับมาร่วมงานร่วมการมาเบิ่ง หนูพานวิเศษศิลป์เปิดงานครบรอบหกสิบสี่ปีพอดีครับถ้าเป็นถ้าเป็น ถ้าเป็นบอกว่าตัวนั้นสิได้หกสิบสาม เรียนเชิญทาง ผู้นำ ทุกหมู่บ้านครับทางผู้ช่วยนะครับท่านสารวัตรเรียนเชิญเลยนะครับเวทีใหญ่นะครับเรียนเชิญนะครับ ครับ มาเด้อไอ้ท่านกำนันเอิญเอาเอา
ครับ สวัสดีครับ
ขอเรียนเชิญนะครับทุกคนนะครับ เข้ามาเปิดงานด้วยกันนะครับวันนี้ ครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับ พี่น้องนะครับทุกคน วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อนึงนะครับ เพราะว่าแถวนี้นะครับหมอลำ หลายหมู่บ้าน แต่ว่าท่านบ่ไปแสดงว่าท่านเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับ แฟนพันธุ์แท้ของอนุพันธ์วิเศษศิลป์นะครับ
มูเตลูมาแล้วนะคะ
ฉะนั้น วันนี้นะครับทางอนุพันธ์วิเศษศิลป์ ท่านรองนายก เอ่อ ต้นทองนะครับพันวงศ์นะครับพร้อมน้องนุ่งนะครับแล้วก็คณะทีมงานของเพิ่นนะครับ เพิ่นได้เปิดนะครับเปิดม่านเอาเลิกเปิดไส้นะครับ วันนี้นะครับ
เดี๋ยวจะเดินไปดูบรรยากาศข้างหน้านะคะพี่น้อง
นะครับเจ้าหน้าที่ต่างๆทีมงาน เทศบาล ภาคไทยที่นะครับ ต่างๆนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หลังเวทีหนูพานวิเศษศิลป์นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าพี่น้อง
นะครับเป็นมิตรแท้นะครับ วันนี้ เพิ่นเปิดร้านเอาเรื่องเบิกไทยนะครับ
โอ
เฮา
้
บ่ได้จ้างเขาเฮาบ่ได้เสียเงิน
พี่น้องมาหลายเด้อพี่น้อง ตอนนี้
อ่าทั้งฝ่ายปกครองตำบลหนองตูมนะครับก็ขอความร่วมมือไปยังท่านนะครับขอความร่วมมือไปยังท่าน
ท่านผู้ชมกำลังเข้ามาหลายๆพี่น้อง
หากมีเหตุการณ์นะครับ
กรรมการกำลังเปิดงานนะคะ
ขอร้องนะครับเด้อ หากมีเหตุการณ์ ถ้ามีนะครับ ผมก็บ่รับรองนะครับ ตรงอย่างเดียวบ่ได้สน บ่ได้ว่าบ้านหนองบัวน้อย บ่ได้ว่าตำบลกกสีบ่ได้ว่าตำบลอื่น พูดจากใจจริงนะครับผมรักทุกคน แต่ผมอยากให้ท่านอยู่ในระเบียบนะครับ ฝ่ายปกครองผมทั้งหมดสามสิบเจ็ดชีวิตนะครับ พร้อมทั้งอสอำเภอเมือง พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งเมืองไหมนะครับพวกผมพร้อมนะครับ จะดูแลท่านนะครับ ถ้าท่านสงบ บ่เป็นหยังนะครับถือว่าเฮ้าเลิกเบิกใช้กับพอนุพานนะครับ ถ้าท่านนะครับ อยากชวนกันทะเลาะ ขอให้ทะเลาะนอกงานนะครับ อันนี้คือขอตกลงกัน
วันนี้ต้อง
ภายในตำบลหนองตูมนะครับ
วันนี้วันนี้ต้องขอบคุณพี่ดิวนะคะ
มีหมอลองหมอลำมีนักเสียงงานในตำบลหนองตูม
ที่มาดูแลศิลปินมื้อนี้นี่แหละพี่น้องอ่าพี่ดิวอนุภาพนะคะร้านร้านชุด
ศีลหน้ากำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ทุกคนนะครับผู้ผมสิไป
อุบล ดีแอนด์ ที Design นะคะพี่น้อง
ดูแลอยู่หันตลอดนะครับ
ท่านพ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดสนใจตัดชุดเด้อพี่น้องติดต่อภูมิใจได้นะคะ
แล้วก็บ่ได้เลือกนะครับบ่ได้เลือกฉะนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
มื้อนี้ทางพอนุพาน
สอบถามพี่ดิวให้
รองต้นทองนะครับ
ชุดใดชุดชุด ชุดเพชรพี่ดิวกับตัดเนาะ
เพิ่นเอาเลิกเบิกใช้ เพิ่นเปิดม่านทำการแสดงนะครับ
ทำแต่ว่าไม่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 ถนัดเท่า
ผมพร้อมทีมงานนะครับซึ่งผมเป็นหัวหน้าหมู่
สิเป็นชุดร้องเพลง ชุดโชว์ แล้วก็ชุดชุดเพชรก็ตัดอยู่พี่น้องแต่ว่าก็สิบ่ค่อย
นะครับ ผมกะ ขอความร่วมมือ
อันนี้แต่ว่าคันสนใจก็สิเดี๋ยวภูมิใจจะดีลให้
ขอร้องพ่อแม่พี่น้องนะครับ
คุยกันได้ครับ
ทุกผู้ทุกคน
จ้ะ
คุยกันได้
เด้อ
คุยกับน้องภูมิ
ได้นะคะ
นะครับ
ก็ได้
ได้ค่ะ
น้องนุ่งเยาวชนเพิ่นเอาเลิก
นี่ล่ะพี่น้อง ชุดศิลปิน
เขาก็ถือเลิกให้เพิ่นซะนะครับเพิ่นเอาใช้
ที่ผ่านตาเยอะๆน่ะ มาจากพี่ดิวทั้งนั้นนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็
เขาก็ถือว่าเอาใช้เพิ่นซะมื้อนี้นะครับเป็นมื้อแรก
อยู่เทิงเวทีเกือบทุกวงแล้ว
ที่เพิ่นได้เปิดทำการแสดง
มื้อนี้ท้าเบิ่งผลงานบนเวที
เพิ่นนะครับ
วันนี้ รอ
หนูพานวิเศษ
อยากให้เฮามา
ชม
ศิลป์ครับ
ใช่ค่ะ
เบิ่ง
ผม
เฮาเป็นมิตรพันธุ์แท้
วันนี้มีไลฟ์อยู่ใช่ไหมคะ
มีไลฟ์ครับ มีไลฟ์
มีมีทีมไลฟ์สดด้วยนะคะ
แฟนพันธุ์แท้นะครับ
ตอนนี้กรรมการกำลังเปิดงานพี่น้อง
เฮาก็
กำลังเปิดงานนะคะ
ให้เกียรติกันนะครับ ตอนแรกคือให้เกียรติตัวเองนะครับอันที่สองคือให้เกียรติหมอลำ
มื่อนี้
อันที่สามให้เกียรติฝ่ายปกครองนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ
อะไรนะ ไหนอ่ะ
ผมพร้อมทีมงานนะครับสามสิบกว่าชีวิตนะครับ
อ๋อ
ขอบคุณขอบคุณนะครับที่ท่านมาเยี่ยมเยือน
กำลังเดินเข้ามาน่ะเหรอ
ภายในตำบลหนองตุ่มของผมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็คือจะว่ามีหยังนะครับผมก็
อ๋อพี่น้อง พี่กันที่เป็นดารานะคะหลานหลานพ่อหนูผ้าเนี่ยแหละพี่น้อง
ให้ท่านนะครับ สงบน้ำกัน
นั่นนั่นนั่นเสื้อสีดำพี่น้อง
สนุกน้ำกัน เสพความสุขน้ำกันนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับขอเปิดการเปิดงานนะครับ
ที่เป็นดารานะคะ อืม ทีมงานพี่กันก็มานะคะ ที่เป็นดาราที่เป็นหลานพ่อหนูพานนะคะ อ้าวพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี เป็นทีมงานของ
ค่อยๆยางเด้อค่อยๆยาง
หนูพานวิเศษศิลป์เปิดฤดูกาลนะคะ
เวทีเพิ่นใหญ่
วันนี้ภูมิใจก็ได้มา ดูแลศิลปิน มาแต่งหน้านะคะ พี่น้อง ขอบคุณงานดีๆจากพี่ดิวนะคะ
เอาเจ้าของพื้นที่ไว้จัก
นี่แหละพี่น้อง
ท่านสักวันนะครับ
เอากะสิ
ท่านนพเก้า
อยู่กันยาวๆมื้อนี้
พิมหาน้ำเฮาจะฝ่าออกมา
แจ้ง
เอาว่าจังไหน
แจ้งมาแล้ว
เพราะว่ามีลูกพี่หลานบ้านเฮานะครับ
บ่แจ้งบ่ให้กลับ
บ่แจ้งบ่
ว่า
อยาก
บ่แจ้งบ่
ให้ครับ
มาแสดงความสามารถบนเวที
ให้ภูมิใจกลับ ขอบคุณน้องภูมิใจด้วยครับ
เฮ้ยว่าจังสั่นติ
อยากสิเป็นศิลปินว่าท่านสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาวตำบลหนองตุ่ม
ขอบคุณช่าง ฝีมือดี น้องน้องฮักน้องแพง
หวัดดี
พี่น้องชาว
มา
น้ำ
ตำบลโคกศรี
ซอยกันครับ
อาจารย์กระต่ายขาว
เห็นง่วงงามคูไปพี่น้องบัดนี้
เอาบัดนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามช่องภูมิใจ
<laughs> เสียงก็คือกัน
บ่พื้นเสียงนี่มัดถนัดทั้งแหบจังว่าเป็นยังไงว่าจะติ่งชิ่ง
ด้วยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิ เพิ่นสิทำการ
ท่านว่า
แห้ง
แสดงแล้วพี่น้องผู้ใด
พอผู้ใหญ่โอ้จันก็ได้เงียงหูฟังเนี่ยมาสจังว่าเว้า
ผ่านไลฟ์สดก็เข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดช่องหนูพานวิเศษศิลป์เด้อพี่น้องเด้
จังว่าเล่าเว้า เสียงเล่าแหบ
อสวัสดีนะคะ
ถ้าแม่นสมัยที่กี้มัน